พอหลักบุญ แล้วก็มีแดงรถดีครับพี่แดงรถดีให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอหลักบุญครับ นักชกในดวงใจยอดมวย2แบบอีกคนหนึ่งครับก็คือเจ้าปลั๊กครับสถานเมืองเล็ก เพชรยินดีอาคาเดมี่35 ครั้งชนะ30แล้วก็แพ้5ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับมังกรหยกเทศบาลตำบลเขาบางแกรกนายอภิรักษ์รูปสว่าง18 ปี จากจังหวัดอุทัยธานีนะครับอำเภอ 00 ขอบคุณบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง5ดาวบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายและวันนี้ต้องขอบคุณครับ GSV มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกแรกเริ่มขึ้นมานะครับรูปร่างเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับกฤษดาเดินขยับเข้าไปหาเลยนะครับมวยขวากับมวยขวาด้วยกันนะครับดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันมังกรหยกนี่สูงยาวนะครับขวายาวๆนี่ทักทายมาก่อนแล้วนะครับ ดูนะครับว่าเริ่มออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรกแบบนี้เชื่อว่าเกมน่าจะสนุกเร้าใจแน่นอนครับ
สัปดาห์ของคอกีฬาอย่างแท้จริงครับโดยเฉพาะกีฬามวยครับเราเจอกันหน้าจอช่อง True for You 4 วันซ้อนเลยนะครับก็ไล่มาตั้งแต่วันอังคารครับมวยมันสนั่นเมือง สู้ศึกกับภูมิใจไทยนี่โอ้โหซัดกันเร้าใจมากครับได้ติ๊บไปอื้อซ่าเลยนะครับวันอังคารที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับเราไปเชียงใหม่กันที่ตลาดมอสเปซนะครับในศึก CPF มวยมันสนั่นโลกทั้งมวยไทยและก็มวยสากลโอ้โหดูเดือดเร้าใจมาก มาวันนี้ครับศึกเพชรยินดีครับคู่เปิดหัวครับเป็นคู่แรกที่รอคอยนะครับเพราะว่าคู่ที่1ไม่เคยสร้างความผิดหวังครับ ออกสตาร์ทในพิกัดน้ำหนัก110 ปอนด์ครับ แดงนี่กฤษดาแดงรถดีนะครับ ในแคมป์ของพรหลักบุญครับ อยู่กับพวกปังตอพวกนี้แหละครับส่วนมังกรหยกนี่เทศบาลเขาบางแกรกนะครับ ประเภทฝีมือจัดเหมือนกันวันนี้ได้เปรียบรูปร่างครับมังกรหยกขายาวมาเลยครับพี่บอล
ครับ เดี๋ยวดูครับ มังกรหยก ประเภทกล้วยเจ๋งกล้วยเจ๋งหรือเปล่าครับเปียกกล้วย เดี๋ยวดูครับวันนี้เชื่อว่า4คู่ น่าจะเป็น4คู่ที่แฟนๆ กล่าวขวานกันแล้วครับ อาจารย์ชัยยุทธบอกว่ายกแรก ออกอาวุธเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับเพราะว่านี่ครับอยู่ในรายการศึกเพชรยินดีถ่ายทอดสดทาง True4U ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันเยอะครับ แล้วก็แจ้งย้ำเลยนะครับอย่างวันนี้ศึกเพชรยินดี พรุ่งนี้มวยมันวันศุกร์นะครับ ก็ถือว่ารายการนัดใหญ่โอ้ยบวกบวกบวกมาคิดบวกอย่างเดียวครับตอนนี้
โอ้เล่นหนักๆเหมือนกันนะครับกฤษดานี่เดินเข้าไปดูว่าจะช้ากว่าก็จริงนะครับแต่อาวุธถือว่าหนักแรงทุกลูกนะครับเตะขวาต่อยขวาโดยเฉพาะหมัดขวาตรงๆนี่ทักทายไปเต็มๆหลายหมัดแล้วก็มาดูกันว่ามังกรหยกเองก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับไปยืนรับแบบนี้นี่ไม่ดีเอาละครับมีศอกนี่คอยบวกด้วยเริ่มจะมั่นใจเริ่มจะได้ใจแล้วนะครับกฤษดาเบียดเข้าไปขยับเข้าไปเน้นฐานล่างด้วยนะครับโอ้โหพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ
และจำหน่ายทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้า500 ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร รวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด ขอบคุณรถกระบะอีซูซุวีคอร์สรู้ใจประกันภัย บริษัทโยซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชน สตาร์ททุกวันไปกับเรา สตาร์ททุกวันไปกับโยซ่าแบตเตอรี่ และขอขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยก2นะครับยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับกฤษดาโอ้โหมาแล้วครับยกนี้นี่แลกกันแบบนี้นะครับเอาจับตาดูดีๆเลยแล้วครับแบบนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันโอ้ลำตัวมาดูวงในมีศอกสลับด้วยนะครับมังกรหยกเรียกว่าไม่ยอมนะครับมีบวกตลอดทุกลูกเหมือนกันครับ
โอ้สงสัยดูมวยมันสนั่นเมืองมาครับดูสู้ศึกกับภูมิใจไทยมาหรือเปล่าครับ ยก2ซัดหมัดมาเอาละครับคู่นี้เปอร์เซ็นต์สูงเลยนะครับที่จะไม่ครบกำหนดยกครับ อย่าลุกไปไหนก็แฟนมวยมีสิทธิ์สูงแล้วครับพี่บอล
ครับโอ้โหดูครับ ผู้เปิดหัวนี่แหละครับมาหมัดกับศอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดูนี่ครับมากฤษดา เปิดเกมหาเรื่องชวนทะเลาะแต่ดูครับมังกรหยกมารอดักด้วยทั้งหมัดทั้งศอกเลยครับพี่อาลี
โอ้มังกรหยกนี่ก็แม่นเหมือนกันนะครับมีหมัดขวานี่คอยบวกแล้วก็ศอกนี่โอ้โหเอามานี่กฤษดาเดินเข้ามาไม่ระวังนี่โดนมีศอกงัดอยู่ตลอดครับมังกรหยกนี่แหละครับดูครับโอ้โดนเข้าไปก็ทำท่าสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันนะครับกฤษดาจะมั่นอกมั่นใจมากก็ไม่ได้แล้วครับ
โอ้ยวัดดวงเลยนะครับตอนนี้หมัดกระศอกวัดดวงครับอ้าวคีบได้กดแขนไว้ก่อนครับตัวใหญ่มังกรหยกรูปร่างดีครับใช้ฝีมือส่วนกฤษดานี่วันนี้มาดุมากครับเพียงยกที่2นี่แกเร่งเกมเลยนะครับต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดมาหมัดไปหมัดสวนศอกครับวงในใครตีใครตีได้ไหมตีได้ไหมครับมายังตีไม่ได้กรรมการชัยยุทธก็แยกมาเลย
โอ้โหดูครับมาเกมเดือดยก2ดูเสียบเข้าไป มังกรหยก เสียบเข้าไปมังกรหยก นี่ครับเอาศอกมาอีกโอ้โหเอามาไม่ได้วงในอย่างเดียวเลยครับคู่นี้ ดูครับนี่โอ้อาจารย์ชัยยุทธแกะแยกออกมาก่อนครับ
โอ้คู่นี้นี่เหมือนโกรธกันมาครับบวกศอกหมัดไปครับคีบไว้คีบไว้ตัวใหญ่จับล็อกแม่ล็อกได้ดีล็อกได้เหนียวคีบยกไหมแกจับสวยนะครับแต่ว่ายังไม่โชว์ลูกยกครับ
ก็ต้องมาตามกันนะครับว่าคู่นี้นี่ใครแพ้ชนะไม่รู้ถ้าเร้าใจแน่ตั้งแต่ยกหน้าเป็นต้นไปนี่โอ้โหกระพริบตาไม่ได้เลยครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อ
เคมอเตอร์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอบคุณบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ 0860 ตอง2ตอง8ขอบคุณเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจต 0863557893 และคุณณรงค์ว่องประเสริฐการจากบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่3นี่โอ้โหเปิดเกมกันเต็มตัวแล้วนะครับกฤษดาเบียดเข้าไปจิ้มท้องจิ้มหน้านะครับแล้วก็จับปล้ำในมังกรหยกก็ล็อกเอาไว้นะครับล็อกแขนเอาไว้เลยนะครับทำให้กฤษดาก็ยังตีไม่ถนัดแต่ว่ากฤษดาก็ยังเดินตลอดมีหมัดนำไปก่อนด้วย ดูจังหวะคีบโอ้โหมังกรหยกนี่เวลาไล่แขนได้ก็ตีเจ็บๆเหมือนกันในจังหวะนี้ขึ้นบนได้โอ้โหหิ้วลงมาเริ่มจะตีได้เนื้อๆเน้นๆครับกฤษดา
โอ้ยกดน่ากลัวเลยครับขึ้นคอน่ากลัวเลยครับกฤษดา ซ้ายไปครับใช้ฝีมือนะครับมังกรหยกเอาโอ้ยศอกหน้าหงายไปในประลองกำลังอ้าวขึ้นคออีกแล้วกฤษดามาเริ่มจะจับน่ากลัวสอดแขนเอายัดเข่าไปตีคืนมามังกรหยกกดมาเสียบ ตีไปมังกรหยกกฤษดาเด้งขวาไปครับ
โอ้โหดูครับมาตอนนี้ ยก3โอ้โหกล้าออกมากเลยครับกฤษดาโอ้โหจังหวะล้วงลำตัวนี่ <laughs> โดนสวนกลับมานี่จะยุ่งเหมือนกันครับ
เรียกว่าเบียดเข้าไปนี่ต่อยลำตัวดื้อๆเลยนะครับโอ้โหดูว่ามังกรหยกนั้นยาวกว่านี่แหละครับแข้งขวาค่อยสกัดเอาไว้กฤษดาก็เบียดขึ้นไปเอาล็อกได้ตีได้หรือไม่ได้โอ้โหเป็นกฤษดาที่เด้งตีด้วยมังกรหยกนี่ตัวใหญ่เลยครับเวลาแทงนี่เห็นครับ
ไม่รู้กี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วครับยก3เท่านั้นครับรอบวกศอกครับมังกรหยกแต่ว่ากฤษดานี่แกก็ชนอย่างเดียวแม่ประเภทตัวเล็กแต่ใจถึงตัวเอาล็อกหักเททิ้งไปเลยครับ
โอ้โหดูครับมาไปอยู่ข้างล่างครับกฤษดาไม่เป็นไรครับมาพอลุกขึ้นได้ควบควบควบเข้าไป ในโอ้โหมาน้ำเงินจับแต่แดงยกก่อนเอาดูครับมาตอนนี้สงครามเข่ามาขยกขยกกฤษดามังกรหยกมังกรหยกกฤษดาเอาอาจารย์ชัยยศดึงออกมาก่อนครับ
โอ้เกมการชกนี่เร้าใจจริงๆนะครับมวยคู่นี้ ได้เปรียบเสียเปรียบเป็นคนละอย่างนะครับมาดูนะครับความแข็งแรงวงในนี่ดูว่ากฤษดาได้เปรียบมังกรหยกเอาโอ้โหดูนะตัวเล็กนะครับกดลงมาเลยนะครับขึ้นบนแล้วก็ทำได้ดีครับ
ว่าคอพับคออ่อนไม่ได้นะครับมังกรหยก โอ้ตัวเล็กแกแข็งแรงมากเลยครับอ้าวซ้ายครับเอาถีบไว้ก่อนไม่อยากจะอยู่ใกล้ไม่โอ้โหโยนเข่าลอยมาเลยครับ ในอีกครั้งหนึ่งใกล้เชือกกรรมการชัยยุทธพยายามจะดีดเชือกอ้าวยัดไปครับ ตีมามังกรหยกมีต่อยท้องบวกมาท้องอ้าวในปิดหักมาขวางโอ้โหแก เสียบหน้าก่อนจากเลยครับ
แข่งขันของรายการศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับและต้องขอบคุณน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยขอบคุณครับน้ำจิ้มดาบลันสารคาม
มาตามกันต่อนะครับยกที่ 4 ยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับชวนทะเลาะอย่างเดียวกฤษดาเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าแข็งแรงเหลือเกินนะครับจังหวะจับบนหิ้วบนนี่โอ้โหกดตัวใหญ่ลงมาเลยเอายกนี้มังกรหยกก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับพยายามไล่แขนแล้วก็แทงสู้หาเอาไว้เอาเบียดเข้าไปครับกฤษดายังคงเดินเหมือนเดิมครับ
อาจจะตัวเล็กแต่ว่าหัวใจแกนี่1,000,000%เลยครับคีบได้ครับมังกรหยกคือเหลี่ยมจับนี่ใช้ได้นะครับมังกรหยกแต่ว่าต้องขยันยกหน่อยครับ จับแล้วไม่ยกนี่ไม่มีคะแนนครับเจอขึ้นคออีกแล้วครับโอ้โหกฤษดาแกแกร่งทั้งแผ่นจริงๆตัวนิดเดียวเท่านั้นเองครับ
โอ้โหดูครับมา ถึงตัวตลอดแล้วดูมามังกรหยกมวยเข่าแต่ว่าโดนแย่งอาชีพโอ้ยมาตอนนี้ยังไงครับดูครับ มาแกชกแบบมาเรื่อยๆติดตัวเข้าไปแต่ว่าตอนนี้เอ้าไปอยู่ล่างซะอีกเจ้ามังกรหยก
จะหักเขานะครับแต่ว่ามาโดนกฤษดานี่พลิกเหลี่ยมจังหวะสุดท้ายนะครับลงไปอยู่ล่างโอ้ยก้านคอเอาเลยครับแฟนมวยนี่ฮือกันสนั่นแล้วดูจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่ามังกรหยกกฤษดาล็อกเอาไว้ดูนะครับโอ้โหตัวเล็กกดลงมามีศอกสลับด้วยครับมังกรหยกต้องฮึดกว่านี้เอาละครับเสียงเชียร์กลับมาอีกครั้งแล้วครับ
ต้องมีลูกผีจับยัดหน่อยครับมังกรหยกอ้าวถ้าความแข็งแรงสู้อ้าวหักล้มลงไปครับ อะไรก็ยังเป็นไปได้เวลายังเหลืออีกเยอะเลยนะครับป้าแต่เนี่ยครับก็เดินไม่หยุดเลยครับกฤษดาพอแกล้มแกเดินต่อเลยครับ
โอ้โห อ่ะ มาเนี่ยครับมาถึงตัว เอายัดเข้าไปก่อนครับ โอ้โห อ้าวมาสวยครับมังกรหยกนายจับยกไปโอ้ยลื่นไม่เป็นไรมาตีเสียบยกโอ้ยอาจารย์ชัยยุทธแก่แยกก่อนครับ
โอ้โหยกนี้นี่ เป็นเกมที่สนุกเร้าใจเลยนะครับมังกรหยกนี่ดูว่าอ่อนแรงลงไปแต่ว่ามานี่มีทีเด็ดนะครับตวัดก้านคอเข้าไปแล้วก็พยายามจะขวางจะแทงเหมือนกันสู้วงใน มาดูนะครับกฤษดาก็ยังคงเดินตลอดเบียดเข้าไปโอ้โห เอามังกรหยกก็ไล่แขนแล้วก็แทงตั้งกำแพงเอาไว้ด้วยครับ
ไม่เปิดโอกาสให้มังกรหยกได้คิดเลยครับดูครับติดตัวอีกแล้วครับ ยกไปเด้งมาครับมังกรหยกอ้าวฮึดหน่อยฮึดหน่อยมังกรหยกยกไหม จับก็จริงๆแล้วจับได้ดีนะครับแต่ว่าแกขยันน้อยไปนิดนึงนะครับกฤษดาเนี่ยครับอ้าวสอดแขนตีมามังกรหยกเสียบคืนยัดมาตีคืนยัดไปครับมีศอกอ้าวในช่วงท้ายปลายยกที่4ครับโอ้โหคู่นี้นี่เหมาะด้วยประการทั้งปวงเป็นคู่แรกที่
มวยเด็ด 789 คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ และน้ำจิ้มดาบลันสารคาม ขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อยกสุดท้ายนะครับมังกรหยกนี่มียาฉีดมาหลายหมื่นบาทเลยนะครับทีมงานนี่บอกให้เบียดให้ชนเดินเข้าไปยกนี้ออกมาเดินหนูแต่ว่ากฤษดานั้นแข็งแรงเหลือเกินนะครับมีลูกล็อกเผาเวลาเอาไว้ดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับมังกรหยก
แข็งแรงแล้วก็ขยันด้วยนะครับกฤษดา มังกรหยกต้องตามเอี้ยกล้วยมาครับแล้วก็ต้องมีนกอินทรีด้วยครับต้องเร็วนิดนึงครับแม่แต่ว่าโอ้ดูกฤษดาแกไม่ถอยแกไม่ตั้งรับเลยครับเดินชนอย่างเดียวครับพี่บอล
ครับ โอ้แม่ มาตอนนี้เริ่มไม่เดินแล้วครับพอใจในผลงาน4ยกที่ผ่านมาครับก็เลยเปิดโอกาสให้มังกรหยก แต่ว่าดูครับแม่จะเข้าก็กลัวโดนสวนเหมือนกันมังกรหยก ดู นี่ครับแฟนๆบอกมังกรหยกเดินหน่อยออกอาวุธเยอะๆมายังรอลุ้นรอเชียร์อยู่มังกรหยกโอ้โหแต่ว่าดูมาเจ้ากฤษดาครับมาแกร่งทั่วแผ่นจริงๆครับวันนี้
พยายามจะฮึดเหมือนกันนะครับมังกรหยกแต่ว่าเรี่ยวแรงนั้นดูลดน้อยหายไปเยอะแล้วนะครับทำให้กฤษดาชกด้วยความมั่นใจคุมเกมไม่เดินแล้วนะครับคอยบังคอยโต้ดูนะครับโอ้โห มังกรหยกนี่อาวุธดีนะครับแต่ว่าเรี่ยวแรงนี่พอโดนต่อโดนปะทะไปแล้วออกอาการยุบไปเฉยๆนะครับแม้ว่าจะพยายามฮึดแล้วนะครับแต่ว่า ช้าลงไปเห็นครับ
ก็ถือว่าสู้อย่างสุดความสามารถแล้วครับ ทางด้านมังกรหยกครับ ซ้าย ถ้าแข้งเดียวนี่มองเห็นนะครับต้องออกก็เยอะหน่อยครับมังกรหยกแฟนมวยเขาก็รอเชียร์อยู่เอามาดูครับโอ้โหซ้ายเบิ้ล มีหมัดเสริมหน่อยก็จะดีครับ โดนไม่โดนครับในช่วงท้ายอีกเกือบ1 นาทีเลยนะครับ ว่าถ้าทำได้นี่เศรษฐีย่อมๆเลยครับ โอ้ ดูช้าดูช้าลงไปครับล็อกได้ครับ กรรมการชัยยุทธแยก
อีก40วิ มาเบิ้ลสวยๆแบบเมื่อสักครู่นี้อีกสัก2ชุดได้แฟนๆรอเชียร์อยู่ลากซ้ายเข้าไป มาแต่เนี่ยครับไม่ต่อเนื่องครับมังกรหยกโอ้ย มาแต่ดูกฤษดาแกก็มาเก๋าเอาเรื่องเลยครับมามังกรหยกดูขยับเดินเข้าไปมังกรหยกมังกรหยกลากซ้ายซ้าย ซ้าย
เรียกว่าต้นๆนั้นซ้ายก็ยังหนักแรงแล้วก็แม่นเร็วนะครับแต่ว่ามาถึงตอนนี้นี่ทำท่าจะไขลานไปแล้วแหละครับ มังกรหยกแม้ว่าจะพยายามเดินแต่มันทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่ต่อเนื่องกฤษดาก็คอยคุมเกมนะครับโอ้ดูจังหวะนี้ดูลูกเก่านะครับล็อกเอาไว้เลยครับ ครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
นี่ครับก็
นี่ครับเป็นประเพณีที่น่ารักเลยครับรุ่นน้องกับรุ่นพี่นี่ครับชกเสร็จก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมแล้วครับ บนเวทีนี่ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดีครับ แล้วก็ครบ5ยกแล้วมิตรภาพที่ดีและน่ารักนี่ครับอาจารย์ชัยยุทธขำนเรศหันไปชูมือให้ฝ่ายแดงครับกฤษดาแดงรถดีนะครับนี่ศิษย์รักของเสี่ยวุฒิพอหลักบุญโอ้นี่โชว์ฟอร์มแกร่งทั่วแผ่นเลยครับผู้ชนะของเราในวันนี้กฤษ